อู้ฟ้าร้องน่ากลัว ฝนตกไปปลายๆแล้วนะเนี่ย เห็นไหมเสียงฝน ตก ตกแบบว่าไปปล่อยๆอะ ไม่รู้ว่ามันตกไปปล่อยๆเอิม ไม่รู้อะ เนี่ยดูตรงนั้นอะ ดูสิตรงนั้นอะ เนี่ยดู เนี่ยคิดดูสิเนี่ย เนี่ย นั่นไงนั่นไง เนี่ยเมื่อกี้มันกระเด้ง นั่นไงฝนตกเนี่ยเห็นปะเนี่ยทุกคน เมื่อกี้มันกระเด้งนี่ไง ว่าแล้วเนี่ยมันกระเด้ง กระเด้งตึงๆเลย อ่าเห็นไหม ว่าแล้วเนี่ยโอ้ แล้วก็ดูเสื้อฉันสิ เนี่ยปิวเลย ปิวเลยเนี่ย ปิวเลย ฝนตก อากาศเย็นดีนะ น่าอยู่แล้วที่เนี่ย อากาศฝนตกทุกวัน เออคูณสิบซะเลยเนี่ย เออเฮ้ยเริ่มหนักขึ้นแล้วอ่ะ สำหรับช่องนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเนี่ย ที่เรื่องกับฝนน่ะ สวัสดีนะทุกคน บ๊ายบาย